นับจากนี้ต่อไปจับตาได้ดีว่าพระเอกนางเอกหลายคนรวมไปถึงศิลปินตลกน้องๆแดนเซอร์จะย้ายไปสังกัดคณะไหนเริ่มมีแรงกระเพื่อมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหลังจากโซเชียลเริ่มมีหมอลำหลายคณะมาไลฟ์สดพี่น้องหลายคณะก็มีการไลฟ์สดในกลุ่มปิดหมอลำออนไลน์ไลฟ์สดผ่านเพจกลุ่มเปิดกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งพระเอกนางเอกหลายคนก็ มีข่าวย้ายวงโดยเฉพาะพระเอกคลิปนี้จะเป็นพระเอกหกพระเอกที่มีข่าวกระแสในโลกโซเชียลว่าจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะนั้นคณะนี้ประสันวาซึ่งมือนี้แม่หันจะมานำเสนอหกพระเอกที่มีกระแสข่าวในโลกโซเชียลว่าจะย้ายสังกัดวาสันวาอ้าวไปชมพร้อมๆกันในคลิปนี้กันเลยค่ะ อันดับที่หกพระเอกต้าวัชรากรซึ่งเป็นพระเอก หมอลำคณะศิลปินภูไทยแล้วก็มีกระแสข่าวว่าจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะหมอลำใจเกินร้อยพระเอกต้าวัชรากรเกิดจากหมอลำคณะหนูพันธ์วิเศษศิลป์เป็นพระเอกที่สังกัดอยู่ที่นั่นหลายปีพี่น้องสังกัดหนูพันธ์วิเศษศิลป์ เพิ่นสอนอยู่หันสอนลำทำนองขอนแก่นจนพระเอกต้าก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกหมอลำระดับแนวหน้าแล้วก็ก่อนจะย้ายมาสังกัดหมอลำคณะศิลปินภูไทยซึ่งล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพระเอกต้าได้ประกาศอำลาจากเวทีหมอลำคณะศิลปินภูไทยเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีข่าวมาตลอดว่าพระเอกต้าจะไปสังกัดหมอลำใจเกินร้อยเป็นระยะระยะในช่วงโควิดรอบที่สามที่ผ่านมา กระแสข่าวจะเป็นจริงหรือไม่จริงรอติดตามพี่น้องเนาะตอนต่อไปของพระเอกต้าวัชรากร
นะครับนำส่งหลังเวทีด้วย
โอ้ยนอนายนอนายตายใจแท้หัวใจเป็นแผลยืนเศร้าเหงาวังไปควงผู้ไม่ใหญ่บอกเคยบอกสังลาไปก่อนหนาวอดบ่ว่าจะคำฟังใจดำดังสีกาวาสนาอายมันบ่ถึงจึงเสียเจ้าให้เขาไปครองน้ำตานองเสียน้องเพราะจนลืมคนตำต่อยน้ำตาย่อยนางแนมเจ้าเยี่ยมเยี่ยมอายเป็นผู้นอนสมเก็บตะบมทางในขึ้นไปใจคอ เจ้าบอกขออายยังแค่แค่น้องคือเก่าน้องมีเขาอายยังมีเจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าสิเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอ
อ อันดับที่ห้าพระเอกนนท์ชัยนันท์ระเบียบวาทศิลป์ซึ่งพระเอกนนท์มาสังกัดหมอลำหนึ่งเพชรเมืองชัยก่อนจะย้ายมาสังกัดหมอลำคณะคำผุนร่วมมิตรแล้วล่าสุดมาสังกัดหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ซึ่งกระแสข่าวในโลกโซเชียลล่าสุดบอกว่าจะไปสังกัดหมอลำขวัญใจแฟนๆซึ่งบ่ไกลจากบ้านเพิ่นหมอลำขวัญใจแฟนๆอยู่ชัยภูมิบ้านโศกเนาะพี่น้องเนาะซึ่งพระเอกนนท์ก็อยู่ชัยภูมิคือกันอยู่บ่ไกลกันจากบ้านโศกแต่มีข่าวว่าจะไปสังกัดหมอลำคณะขวัญใจแฟนๆของพระเอกเมนจักรพันธ์เป็นหมอลำตั้งใหม่อันนี้คือข่าวที่ออกมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาล่าสุดนี้หลังจากพระเอกแมนประกาศแยกตัวออกมาตั้งวงหมอลำขวัญใจแฟนๆก็รอติดตามเมืองว่ากระแสข่าวจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง
ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไฟฝัน พักเรื่องผู้หญิงจะขอทิ้งใจให้งานกอบกู้ความฝันเรียกขวัญกลับคืนหัวใจ ตั้งปณิธานไว้บอกหัวใจคักแน่ที่ยอมเป็นผู้แพ้มาแล้วหยับยืนสาวได้อื่นในมือใส่ไล่ป่าคนหัวใจมันอย่าอย่านะอย่ามายง มงส่งงานลูกเดียวไม่เลี้ยวมองแล้วสาวได้ ผู้หญิงในเมืองไทย ขอเว้นให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจเหยียดยัน แต่เป็นการป้องกัน กลัวรักเราละสำลอยอ้า ตรากตำและทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาซ้ำรอยคิดแต่งานทำแต่งานจะเลื่อนลอยอย่าให้ถอยไปคิดถึงคนใจดำเตือนใจย้ำละทำงานเพื่อ
อันดับที่สี่กอไก่เอกพลอดีตพระเอกหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนหน้านี้เริ่มต้นชีวิตในวงการหมอลำกอไก่เริ่มต้นชีวิตเป็นแดนเซอร์สังกัดหมอลำคณะเสียงอีสานต่อจากนั้นก็ไปทำงานในกรุงเทพมาพี่น้องเนาะแล้วก็มาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นพระเอกหมอลำเพลินวาสันเถาะล่าสุดนี่มีข่าว จะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะศิลปินภูไทยซึ่งคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ได้ไลฟ์สดพูด บอกว่าจะมีพระเอกใหม่มาสังกัดเป็นกอไก่เอกพลสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งจะย้ายจากหมอลำเพลินมาสังกัดศิลปินภูไทย
เป็นเหตุเฝ้าตั้งตาหน้าคำชะโนดคงเกิดใครคนกลับไม่หวนคืนสะอื่นนั่งกลืนน้ำตา ไว้วอนบอกสวงนาคาให้เขากลับมาทวงสัญญาอีกที คุกเข่าลูกคลอสายตามองเขาเคียงคู่จูจี มันเหงาคู่เราไม่มี วันนี้ต้องมาเดียว ได้ ใส่แฟนอายบอกว่าหักหลายบ่มีมือสีลายใส่แฟนอายบอกว่าหักหลายบ่มีมือสีลายห่างเพียงกายแต่หัวใจอยู่ไกลเคยเบาต่อกันให้เสื้อมันแม้สิห่างกันโดดความจริงใจคือทศพลหักกับคำแก้วเดือนปีแล้วหน้าขี้ลงพาเจ้าเคยบอกหักอายหักอายบ่มีมือนาย กี่ภพกี่ชาติไม่อาจจะมีหญิงใด มาแทนที่ในหัวใจเฝ้าไว้ให้เพียงแต่เธอที่คำชะโนดยังรอเจ้าอยู่เสมออย่าปาทุมมาผู้ศรีสุโธช่วยดลใจเธอให้หวนกลับมาพบเจอลูกยังตาตารอ
อันดับที่สามเติ้ลสิทธิกรระเบียบวาทศิลป์ซึ่งเติ้ลสิทธิกรเนี่ยเริ่มชีวิตจากวงหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์เป็นแดนเซอร์พี่น้องแล้วก็ผ่านการออดิชั่นจนได้จับไมค์ขึ้นร้องบนเวทีหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่หลายคนจับตามองว่าก่อนหน้านี้ ไลฟ์สดของพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์บอกว่าเติ้ลสิทธิกรจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์แต่ว่าล่าสุดล่าสุดพี่น้องไปเจอที่หมอลำขวัญใจแฟนๆเติ้ลสิทธิกรก็มีโอกาสสัมภาษณ์พูดคุยกันเติ้ลสิทธิกรบอกว่าจะย้ายไปซอยอายมาสันว่าหมอลำขวัญใจแฟนๆ
แล้วแสนทรมานเจ็บตอนใจเหมือนน้ำกุหลาบแทงหลายปีแพ้ใจเริ่มแห้งแค่อยากมาเห็น สำบายดีบ่ คนอีสานบ้านเฮาขอเสียงแน่เลย บ่ได้พ่อโดนแม่มาถามเจตนาใจดีนับถือหรือน้องสามีนั้นยังฮักกันดีบ่จากคนนอกพยานหักลูกเต้ามีแล้วกี่คนพอแม่นคนความเก่าความหลังเรื่องพันทางกับเขาถือว่าดีสมแล้ว ขอให้เป็นตำนานถือว่าสวรรค์ในทางผู้กันต้องลาจากแล้วโชคดีเด้อลาเป็นพัญญาคู่เขาอยากแล้วส่วนอ้ายนี่ขอลาแล้วมอบกุหลาบเช้า ขอไปตามทาง คนนางห้างก้มหน้ายำต่อน้ำตาคลอบ่ได้เห็นหน้าเจ้าใจอายหวั่นไหวแม่ลึกใจก็ยังห่วงขึ้นหลังเฝ้าดูแลตัวเองใส่ใจของมายศน้ำข้างอยากระบายบางเรื่องอายจำเรื่องมาในตาก็เศร้าไปสิบ่ต่อชายขอและใจก็ยังห่วงขึ้นหลังกว่าและใจก็ยังห่วงขึ้นหลังเฝ้าเมื่อเธอมันฝังกุหลาบแดงในใจอายกุหลาบแดงในใจ อาย
อันดับที่สองเบนซ์ธีรยุทธ์พระเอกหมอลำคณะศิลปินภูไทยสำหรับพระเอกเบนซ์เริ่มต้นชีวิตจากหมอลำซิ่งและพี่น้องและก็หันเหสู่วงการหมอลำวงใหญ่สังกัดหมอลำคณะศิลปินภูไทยมาเป็นแดนเซอร์ก่อนและก็ถูกผลักดันขึ้นมาเป็นพระเอก หมอลำคณะศิลปินภูไทยแล้วก็ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราจะได้ยินข่าวของพระเอกเบนซ์มาตลอดว่าจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์แทนพระเอกนกพงศกรแล้วก็มีข่าวล่าสุดจากปีที่แล้วว่าจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์แต่ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมามีข่าวแว่วๆจากทีมเสียงอีสานบอกว่าจะย้ายไปสังกัดเสียงอีสานหลังจากที่ หมอลำเสียงอีสานได้เปลี่ยนผู้ผู้บริหารใหม่ก็มีข่าวว่าพระเอกเบนจะย้ายไปสังกัดเสียงอีสานแต่แล้วว่าสุดท้ายล่าสุดนี้พระเอกเบนจะย้ายไประเบียบวาทะศิลป์หรือว่าจะย้ายไปประถมวสันวาข่าวนี้จะจริงหรือไม่จริงหรือว่าจะเป็นหมอลำขวัญใจแฟนๆสามคณะนี่ล่ะรอเบิ่งว่าพี่น้องพระเอกเบนจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะไหนหรือว่าจะหยุดพักก่อนเพื่อประกอบธุรกิจส่วนตัวก็รอติดตามกันเดียวกันว่าพระเอกเบนจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะไหน
สำใดเด้นอ มักดีมักสาวใส่ยินอายบ่ได้อ่านกินแต่สิ้นมันลอตาบ่ดูกะสิว่าตายซากฉันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่ชูยั่วยวนอุรากะบ่ห้ามดอกลาแต่ตายมันเห็นมาเป็นกุ้งเต็มตาแดงตาฟางกะบ่ห้ามดอกลาหากมาถ้าใส่ชายย้ำโยกง่าย โยกง่ายระเบียกแบงเห็นชัดใจมันขัดแน่สวงหน้าปวงหานางจองอยากได้ดีอยากไปนอนในห้อง โว้ยในห้องน่ะเป็นแฟนรวมบอดอยากขึ้นเนื้ออ่อนตอมเราได้ดื่มจิบยินทอดแล้วทอดแล้วละงามดังจันทรางามจนฝันในตา มักสาวได้ยินเด ขอเสียงสาวใส่ยินนะเร็ว เยอะ มักดีมักสาวใส่ยินอายบ่ได้อ่านกินแต่สินมันลอตาบ่ดูกะสิว่าตายซากฉันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่ชูยั่วยวนอุรากะบ่ห้ามดอกลาแต่ตายมันเห็นเจ้าเป็นกุ้งเต็มตาแดงตาฟางกะบ่ห้ามดอกลาหักมาท่าใส่ใจ ย้ำโยกง่าย โยกง่ายระเบียบแบ่งเห็นชัดใจมัน
อันดับที่หนึ่งต้นวิมลชัยพระเอกสังกัดหมอลำคณะคำผุนร่วมมิตรเป็นพระเอกที่อยู่คำวงคำผุนร่วมมิตรมาตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีแล้วเริ่มต้นชีวิตจากหมอลำคณะคำผุนร่วมมิตรเนาะพี่น้องเนาะช่วงปิดเทอมมาสันวาที่เพิ่นเรียนอยู่ในช่วงปิดเทอมเพิ่นก็ไปขึ้นหมอลำอยู่สามคณะชุมแพดาวสยามสามัคคีรุ่งนครสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงโควิดรอบที่สามที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าต้นวิมลชัยจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงข้าวนั้นก็เงียบหายไปซึ่งล่าสุดพระเอกต้นวิมลชัยไปกราบลาคุณพ่อวิทูลผานคำหัวหน้าวงหมอลำคณะคำผุนร่วมมิตรเรียบร้อยแล้วส่วนจะย้ายไปสังกัดหมอลำคณะไหนข่าวนี้ยังไม่ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งคือกระแสข่าวที่อยู่ในโลกโซเชียลยังเงียบอยู่หลังจากที่พระเอกต้นวิมลชัยได้ลาออกจากหมอลำคณะคำผุนร่วมมิตรไม่มีกระแสข่าวอย่างเลยว่าจะย้ายไปสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังเงียบเงียบอยู่แต่ว่ารอติดตามกันแล้วกันแฟนเพลงแฟนหมอลำรอติดตามกันแล้วกันว่าพระเอกต้นวิมลชัยพระเอกเสียงน้ำหวานหวานว่าจะย้ายไปสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงที่เป็นกระแสข่าวในช่วงโควิดรอบที่สามหรือไม่
โอ้ยนอ นอ ง เอาจวด พี่น้องทั้งบ้านลุกขึ้นฟ้อนเด้อฟ้อนอยู่ผู้เดียวกับฟ้อนรถพี่น้อง
เอาก่อนอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็บ่ได้ว่าพี่บ้าเด้ แนวเบิ่งอยู่คนเดียวเนาะเอาเลยเนาะเนี่ยเนี่ย
เอาที่เธอสบายใจถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้งที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกะขัง เมื่อมีความหวังข้างหน้าถ้าดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดลาเอาที่สบายใจไปสาไปน้องลาเจ้าจงไปดี ถ้าอยู่ด้วยกันละมันทรมาน บ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกข์ทั้งปียอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าเต็มที่แต่ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมา นาน บ่ต้องยานพี่ขวางทางดอกนาบ่ต้องยานพี่ขวางทางดอกนาหากคิดว่าไปแล้วดีคนนี้ทางในกระทรวงใจบ่อยากให้ทนอยู่เป็นทุกข์ถ้าจะมีความสุขบ่ว่าได้ทางอาย เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองคอยแสตายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้ เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลาสิทธิ์ของเธอเลือกเองที่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาผิดหวังให้กลับมาคอยท่าดูแลใจรับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บอย่างใดสิอดทนเอา แนวใดมันสุขใจเจ้าแนวใดละมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสิกว่าพี่สิกว่าพี่สิกว่าพี่หากสุดชีวิตก็ห้ามน้องบ่ได้บ่ได้เอ้ยบ่ได้บ่ได้ไปเลยตาบอกว่ายังอย่าบาปความหลังไม่ดูต่างหน้าเอาที่เธอคิดว่า สบายใจ